สวัสดีค่ะ อ้อมรอบโลกค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่อ้อมจะได้เดินทางด้วยรถไฟค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ อ้อมจะมาสอนวิธีการจองตั๋วรถไฟแบบออนไลน์กันเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้ข้อมูลเบื้องต้นของรถไฟกันดีกว่าเนาะ ซึ่งรถไฟนะคะมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทด้วยกัน ขบวนที่หนึ่งเลยก็คือขบวนรถด่วนพิเศษค่ะ รถด่วนพิเศษเนี่ยจะให้บริการในระยะทางไกลเท่านั้นนะคะ แล้วก็จอดในเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญเท่านั้น ส่วนขบวนที่สอง ขบวนที่สองเนี่ยคือขบวนรถด่วนค่ะ รถด่วนเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับรถด่วนพิเศษเลยนะ แต่จะมีรถพ่วงมากกว่า หรือมีโบกี้มากกว่านั่นเอง ขบวนที่สามเลย ขบวนรถเร็วค่ะ ขบวนรถเร็วก็ให้บริการในระยะทางไกลเหมือนกัน แล้วก็จุดจอดจะเยอะกว่า ส่วนขบวนที่สี่คือขบวนธรรมดาค่ะ ขบวนธรรมดาเนี้ยจะจอดทุกๆสถานีที่ผ่านเลยก็ว่าได้ ทำให้ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเนาะ ถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางด้วย จนสุดปลายทางเลยอะ่ะ เออ ก็แนะนำอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึง ต่อไปค่ะ ขบวนที่ห้า ขบวนชานเมืองค่ะ ขบวนชานเมืองเนี่ยจะให้บริการในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเนาะ ต่อไปขบวนที่หกค่ะ ขบวนรถท้องถิ่นจะให้บริการระหว่างจังหวัดก็คือข้ามจังหวัดนั่นเอง ส่วนขบวนสุดท้ายค่ะ ขบวนที่เจ็ด ขบวนอันนี้เป็นขบวนรถท่องเที่ยวนะคะ จะให้บริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์และจอดเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือขบวนทั้งหมดที่ประเทศไทยมีนะคะ ต่อไปการขึ้นรถไฟเนี่ยมันจะมีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม เอ๊ะ มันคืออะไร ตอนแรกเนี่ยอ้อมก็งงมากเลยนะ แต่พอไปอ่านภาษาอังกฤษจริงๆ ก็คือเราเรียกติดปากกันว่า first class อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ก็คือชั้นหนึ่งเนี่ยจะดีสุดเลย เรียงลงมาชั้นสอง ชั้นสาม ตามลำดับ โดยที่ว่าความแตกต่างของมันก็คือขนาดพื้นที่นั่งและก็จำนวนที่นั่งในแต่ละโบกี้ อย่างชั้นหนึ่งเนี่ย ถ้าของอุตราวิถีเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง หรือ สิบสี่ ที่นั่งไม่แน่ใจต่อโบกี้หนึ่งเนาะของสำหรับชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสองก็จะประมาณ สามสิบ ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ เพิ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละชั้นนะเพื่อนๆก็ลองดูข้อมูลกันอีกทีนะว่าเป็นตู้นอนหรือว่าเป็นตู้นั่งอย่างเดียวเนาะ ต่อไปกระเป๋าและสัมภาระค่ะ ซึ่งจริงๆรถไฟอ่ะเขาจำกัดขนาดแล้วก็น้ำหนักกระเป๋าเหมือนกันนะ ไม่ ไม่ต่างจากเครื่องบินเลย ซึ่งขนาดที่เขาจำกัดเลยก็คือไม่เกิน ห้าสิบ คูณ ห้าสิบ คูณ ห้าสิบ เซนติเมตร ก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะ แล้วก็รถไฟขบวนชั้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาขึ้นได้ไม่เกิน ห้าสิบ กิโล ขบวนชั้นสองเนี่ยได้ไม่เกิน สี่สิบ กิโล ขบวนชั้นสามได้ไม่เกิน สามสิบ กิโลค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนต่อไปที่อ้อมจะบอกเนี่ย ก็คือวิธีการจองตั๋วรถไฟออนไลน์ใช่ไหม ทีนี้ ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ก่อนนะ อ้อมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยละกันเนาะ ซึ่งการจองตั๋วรถไฟเนี่ยเราสามารถจองได้ล่วงหน้าไม่เกิน สามสิบ วันก่อนการเดินทางนะคะ และก็มีวิธีการจองเนี่ยเราสามารถจองได้โดยวิธีที่หนึ่งเลยก็คือเราจองที่สถานีรถไฟได้เลย วิธีที่สองเราโทรจองผ่าน หนึ่งหกเก้าศูนย์ ซึ่งวิธีการโทรจองล่วงหน้าเนี่ยเราจะต้องโทรจองล่วงหน้าก่อน ห้า วันเดินทาง แล้วก็เราจะต้องไปรับตั๋วภายใน สี่ทุ่มของวันถัดไปค่ะ แล้วก็เราสามารถจองได้ครั้งละไม่เกิน สิบ ที่นั่งเท่านั้นเนาะ ส่วนวิธีที่สามเลยก็คือการจองออนไลน์นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมเลยก็คือบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต เพื่อนๆสามารถชำระเงินด้วย สอง วิธีนี้เท่านั้นเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าเว็บ thairailway Ticket อันนี้เลย ซึ่งต่อไปถ้าใครยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ เราต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะ โดยปุ่มสมัครสมาชิกค่ะ อยู่ตรงมุมด้านขวาตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เรากรอกข้อมูลตามที่เขาต้องการนะคะ ก็จะมีข้อมูลสมาชิกใช่ไหม แล้วก็อีเมลที่จะใช้งานรหัสผ่าน ตามนี้เลยค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กดตกลงไปเลย เว็บจะขึ้นมาว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เราเลือกต้นทางปลายทางตรงมุมด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือสายใต้ ซึ่งในครั้งนี้อ้อมจะจองไปเชียงใหม่นะคะ ซึ่งต้นทางเป็นกรุงเทพค่ะ ปลายทางเป็นเชียงใหม่ วันที่เดินทางอ้อมจะเดินทางในวันที่ เจ็ด ตุลานะคะ ปีพศตามนี้เลย จำนวนผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่จองสูงสุดได้ สี่ คนนะคะ แล้วก็เด็กจองสูงสุดได้ สี่ คนเช่นกัน พอเราได้เส้นทางที่เราจะไปเนี่ย กดค้นหาขบวนรถได้เลย จากนั้นตรงนี้จะเป็นเวลาออกจากกรุงเทพนะคะ ว่าแต่ละขบวนออกเวลากี่โมง ซึ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่มีทั้งหมด ห้า ขบวนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเวลาที่จะถึงเชียงใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็นประเภทรถไฟนะคะ ขบวน แล้วก็เลือกตู้ตรงนี้ ถ้าเลือกตู้ขึ้นสีเขียวคือเราสามารถจองออนไลน์ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเทาเราไม่สามารถจองแบบออนไลน์ได้ เราจะต้องไปซื้อที่สถานีรถไฟเท่านั้น ซึ่งในวันนี้อ้อมขอเลือกจองเป็นรถด่วนพิเศษแล้วกัน เพราะว่าอ้อมเช็คแล้วว่าขบวนที่เก้าเนี่ยที่นั่งที่อ้อมต้องการเต็มหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปเลือกตู้กันเลย ตู้โดยสารเป็นตู้นี้นะคะ แล้วก็ชั้น ซึ่งชั้นหนึ่งกับชั้นสอง อย่างที่อ้อมได้บอกไปว่า อำนวยความสะดวกให้เราขนาดไหนอะไรประมาณนั้น อันนี้ประเภทก็เป็นประเภทตู้นอน ตรงนี้ก็คือเป็นบอกว่าโบกี้นี้มี ก็คือโบกี้นี้มีแอร์นะคะ ขึ้นสีเขียวก็คือมีแอร์ ต่อไปอันนี้เป็นราคาค่าโดยสารค่ะ ซึ่งเตียงล่างจะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เตียงบนจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ จากนั้นเราเลือกนี่นะ เข้าไปเลยค่ะ เลือกที่นั่งว่าง พอมาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมีข้อมูลผู้โดยสารให้ว่ามีจำนวนกี่คน แล้วก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุล แล้วก็เลขบัตรประชาชนหรือเลขพาสปอร์ตให้นะคะ คลิปนี้อ้อมไปคนเดียว เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นข้อมูลของอ้อมให้อัตโนมัติเลย จากนั้นเราจะให้เขาเลือกที่นั่งให้อัตโนมัติก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกที่นั่งเองก็ได้ อ้อมขอเลือกที่นั่งเองเนาะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะโชว์รูปให้เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นสีเทานี่คือเต็มแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นสีส้ม สีแดง เตียงนอนเป็นสีแดงเนี่ยก็คือยังว่างอยู่ ซึ่งถ้าเป็นลูกศรชี้ขึ้น ก็คือเตียงบน ถ้าเป็นลูกศรชี้ลง คือเตียงล่างค่ะ อันไหนเหลือเตียงล่างบ้าง สามสิบ นี้เตียงล่างนะคะ เลือกเข้าไปเลย อ่า พอเสร็จแล้ว พอเราเลือกได้ปุ๊บ ก็ยืนยันการเลือกที่นั่งค่ะ พอมาตรงนี้ปุ๊บ ให้เราเตรียมชำระเงิน ก็คือเราได้คันที่แปด เลขที่นั่งคือเลขสามสิบ ประเภทที่นั่งเตียงล่างนะคะ ค่าโดยสาร แปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท มีค่าบริการ สามสิบ บาท รวมเป็นทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ กดชำระเงินได้เลย ถ้าเรา confirm แล้วนะ กดชำระเงินค่ะ จากนั้นกดยืนยันการชำระเงินค่ะ ซึ่งการจองรถไฟออนไลน์นะคะ เราจองได้แค่บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้น โอเค เราจองอะไรดี อ่ะ เราเลือก เราเลือกตามสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ้อมเลือกเป็นวีซ่าเนาะ จากนั้นเรากดข้อมูลตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราทำการชำระเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เว็บจะกลับมาโชว์หน้านี้ให้เราขึ้นที่ช่องพิมพ์ตั๋วนะคะ โอเค เรากดพิมพ์ตั๋วได้เลย เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปที่สถานีรถไฟกรุงเทพค่ะ
และตอนนี้ค่ะ อ้อมก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนั่นเอง หลังจากที่เราจองตั๋วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องทำการปริ้นตั๋วรถไฟนี้ออกมาด้วยนะ หรือว่าใครจะแคปหน้าจอจากรูปภาพในเว็บก็ได้ แล้วก็โชว์ตั๋วให้เขาดูเนาะ อ้อ ลืมบอกไปว่าตั๋วรถไฟนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนวันเดินทางได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เดินทางเนี่ย เราสามารถขอคืนเงินได้บางส่วนเนาะ เขาก็จะหักค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆไป แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะขอเงินคืนได้ เออ ก็ถ้าสมมติว่าใครต้องการเลื่อนวันเดินทาง หรือต้องการขอคืนเงินเนี่ย ก็ติดต่อที่การรถไฟได้เลยละกันเนาะ ไหนๆเราก็อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วเนาะ อ้อมจะพาทุกคนมารีวิววิธีการเดินทางด้วยรถไฟกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อ้อมขออธิบายตั๋วรถไฟก่อนละกันเนาะ ตัวนี้เป็นตั๋วเดินทางกรุงเทพไปเชียงใหม่ค่ะ ราคาตั๋วอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เราขึ้นขบวนที่ สิบสาม นะคะ รถเป็นเที่ยวขบวนรถไฟด่วนพิเศษค่ะ โดยวันเดินทางวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ เวลาทุ่มสามสิบห้านาที แล้วก็จะถึงเชียงใหม่ตอน แปดโมงสี่สิบ นะคะ โดยอ้อมจองเป็นขบวนรถไฟชั้นสองนะคะ ก็คือเป็นตู้นอนชั้นคลาสสองนั่นเอง ซึ่งเป็นคันที่แปด ก็คือโบกี้ที่แปด เลขที่นั่งเลขที่ สามสิบ เตียงล่างค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเราจองออนไลน์เราสามารถแคปหน้าจอออกมาได้นะ พอเรามาถึงแล้วเนี่ย เราก็มาเช็คชานชาลาของเราได้ที่หน้าป้ายตรงนี้นะคะ ซึ่งนี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้าชานชาลานะคะอีถบซูมให้ดู ตรงนี้เป็นทางเข้าที่จะไปชานชาลารถไฟนะคะ แล้วก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ซึ่งตรงนี้เป็นบอร์ดที่จะโชว์ว่าเที่ยวรถไฟของเราเนี่ยไปอยู่ที่ชานชาลาไหนเนาะ เราซูมไปใกล้ๆเลย ซึ่งเที่ยวรถไฟที่เราจะไปวันนี้คือเที่ยวขบวนรถไฟที่ สิบสาม ไปเชียงใหม่นะคะ ก็จะอยู่ชานชาลาที่ หก เนาะ โอเคนี่เลย ตรงนี้ก็คือป้ายของชานชาลารถไฟเชียงใหม่ที่เราจะขึ้นกันนะคะ ก็ออกเวลาตอนทุ่มสามสิบห้านะคะ โดยรถไฟอันนี้ไปเลยไปเราไปขึ้นขบวนรถไฟกันดีกว่าตอนนี้อ้อมก็ได้นั่งบนรถไฟแล้วนะคะ อ้อมได้ที่นั่งเป็นที่นั่งด้านล่างนะคะ ก็เดี๋ยวไม่รู้ น่าจะมี น่าจะมีคนอยู่ข้างบนเรานี่แหละ เออ แต่ว่าเขายังไม่มานะ เราพร้อมเดินทางกันหรือยัง เราพร้อมแล้วแหละ แต่ว่ารถไฟเขายังไม่พร้อม รถออกทุ่มสามสิบห้า ตอนนี้กี่โมงละ ทุ่มยี่สิบหกอยู่เลย โอเค เรานั่งรอไปพลางๆก่อนแล้วกันถึงสถานีเชียงใหม่แล้วจ้า ลงกันเลยดีกว่า อ่ะ เป็นไงบ้างวิธีการขึ้นรถไฟนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้ ลงที่สถานีปลายทางเชียงใหม่ใช่ไหมแบบว่าลงระหว่างทางเราก็ บอกที่เจ้าหน้าที่ได้ว่าให้มาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าถึงสถานีแล้วเขาก็จะมาบอกเราที่ที่นั่งให้เนาะเพื่อนๆพร้อมที่จะไปเที่ยวด้วยรถไฟกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปจองกันเลยค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้ากดกระดิ่งรอไว้ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย